โอ้โหเสร็จแล้วครับกระถางไม้มงคล9อย่างนะที่น้าเล็กเตรียมไปมอบให้กับ ที่ที่นับถือนะผู้ใหญ่ที่นับถือหรือว่าผู้บังคับบัญชานะเนื่องในวาระท่าน เกษียณอายุราชการนะ เนี่ย ไม้สวยๆงามๆไม้มงคล9อย่าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมผลงานของน้าเล็กที่ สร้างขึ้นเองนะก็ทำด้วยมือและอันนี้จะ เอาไปมอบให้ผู้ใหญ่ที่น้าเล็กนับถือนะก็เป็น กระถางต้นไม้ที่ปลูกไม้มงคล9อย่างนะ นี่ฮะน้าเล็กก็เขียนไว้หมดแล้วเนี่ยไม้มงคล9อย่างมีอะไรบ้างนะ เนี่ยต้นแรกก็คือว่านงาช้างลายนะก็หมายถึงเรื่องของ บารมีนะ ความน่าเกรงขามเนี่ยว่านงาช้างเนี่ย อันที่สองก็คือว่าน นกคุ้มเนี่ยปลูกสองฝั่งเพื่อความสมดุลนะ ก็หมายถึงว่าคุ้มครองป้องกันภัยนะ ป้องกันพยันตรายต่างๆนะไม้มงคลนะ อันนี้นางกวักหรือกวักมหาเสน่ห์แล้วแต่จะเรียกกันก็นี่แหละ กวักเงินกวักทองกวัก ความรัก นะ อันที่สี่ก็คือว่านมหาลาภนะเกี่ยวกับโชคลาภทั้งหลายเนี่ยว่านมหาลาภ ก็ให้ไปเนี่ยปลูกไว้ใส่สองต้นเลย นะ อันนี้ก็จะเป็น เศรษฐีเรือนในนะ อันที่6เศรษฐีเรือนนอก อันที่7หมากผู้หมากเมียนะเพชรพวงทอง อันที่8ก็เป็นกวักมรกตเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยปลูกอยู่สองฝั่งเนี่ยกวักมรกตนะ อันที่9ก็คือ รวยไม่เลิกฮะมีแต่รวยกับรวยนะฮะ นี่แหละไม้มงคลที่เราแบบ สร้างขึ้นด้วยใจทำด้วยใจนะก็เอาไปมอบให้ผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะ ก็ถือว่า เป็นสิ่งดีงามจากเรานะ เมื่อท่านเอาไปแล้วท่านก็จะ เลี้ยงอย่างดีแล้วก็นึกถึงเราตลอดเลย นี่แหละฮะสิ่งดีๆที่เรามอบให้กันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ